ว้ายที่รักกวางมา
ลาวะ อะไรอะไรเร็ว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 
สั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่แหละไปเล่นเองดิสั่งเก่งสั่งอะไรนักหนาสวัสดีครับทุกคนตอนนี้พวกพี่กับพี่เปียวจิอยู่ในแมป99 คืนแล้วเราจะเอาตัวรอดกันด้วยคู่รัก2คนนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมว่าแต่หนูใครยืนอยู่บนหลังคาดูดิ
โอ้แต่แบบนึงนะเปิดเสียงใน Discord
มา
ไป
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเถอะโอเคเราเริ่มจากการยืนดูแฟนตัดต้นไม้
อะไร พวกสีม่วงคืออะไรฉันไม่เคยเห็นเลย
ปุ้งสีม่วงคูปูนเอเลี่ยน
เอ้า ทำไมเราไม่มีอ่ะ
หน่วยไม่ได้เลือกอาชีพยังไงเล่า
ทำไมหนูไม่มีอาชีพล่ะหนูไม่มีเพชรหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปเอาเพชรครับไปที่ร้านไหนดีร้าน
อุ๊ย
Mr. JB Shop ครับ
อุ๊ยแป๊บนึงนะ
ใครเป็นคนหาอาหารนะ
เธอเป็นคนหาอาหารฉันเป็นคนตัดไม้เองเพราะว่าฉันหาอาหารไม่เก่งเออ
หาอาหารไปให้ผู้หญิงกันนะครับ
เธอฉันอยากได้ตีนกระต่ายอ่ะเอามาจากตรงไหนอ่ะที่มันเอาไปแลก
เอาจากกระต่าย
ของ รู้อย่างนี้ให้คนดูเข้ามาเล่นด้วยก็จบพี่เจบีไม่เห็นจะช่วยเหลืออะไรได้เลยสักอย่างถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่ช่วยอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ก็นี่ไงเขามาตกปลาให้เนี่ย
งูนี่แล้วนะงูนี่แล้วนะ
ห้ามหงุดหงิดเกมนี้เป็นเกมคนใจเย็น
จะเอาอะไรมาใจเย็นโอ้ยหมาป่าตัวเบลอเลยนะ
<laughs> เนี่ยหนูเนี่ยตีนกระต่ายอยู่นี่นะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอายาม
กลางคืนแล้วดูเราหาเนื้อให้แฟนแต่เรากินแครอทนะทุกคนไม่รักเขานี่ทำไม่ได้นะ
มันสุกแล้ว เฮ้ยอันนี้คือดอกไม้อะไรอะดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน
ดอกไม้นีออน
ต้นไม้มีชีวิตอยากจะคิดไปตัดต้นไม้ต้นไม้จะเสียใจยืนร้องไห้โอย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 
<laughs> เพลงอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยหิวข้าวนะเนี่ย
เล่นกันสองคนสร้างอะไรไม่เป็นเลยตอนนี้
บอกแล้วว่าให้เอาคนดูมาเล่นด้วยให้มีคนแบกพี่จะแบกหนูหรอ
ใช่ก็เหมือนที่ผ่านๆมา
พี่ก็ยังเล่นไม่เป็นเลย
พี่เอาตัวรอดตั้ง 100 กว่าวัน
คิดว่าตัวเองเล่นเป็นคนเดียวหรอคิดว่าตัวเองเล่นเป็นคนเดียวที่ผ่านมาตัวเองเก่งคนเดียวเลยมั้ง
<laughs> หนูว่าพี่เหรอ
ไม่หนูมีมไงมีม
เราโดนบุกแล้วนะ
เราต้องเฮ้ยเราโดนบุกเหรอแล้วทำไงอ่ะ
กวางจะออกมาล่าเราแล้วเราต้องห้ามออกนอกวงตอนกลางคืนเราไม่ได้สร้างอะไรเลยเราสร้างแผนที่ก่อนละกันต้องเอาไม้เข้ามาไว้ก่อนพี่เปียวเล่นได้กี่วันหนูเล่นได้สูงสุดกี่วัน
หนูยังไม่รู้เลยไม่เคยเล่นได้เกิน3 วันเลยเนี่ย
นี่หนูเราไปเดินหากล่องกันดีกว่าเนี่ยที่รักเปิดกล่องนี่ถ้ากดเปิดกล่องมันจะได้ของเปิดหีบ
กล่องอะไรนะ เปิดตัวไหนไม่เห็นมีเลยโอเค
นี่ไง
รอสักครู่
นี่ข้างบนนี่มันจะมีอะไรนี่ไงไฟฉายหนูมีไฟฉายยัง
ไม่มีจ้ะ
นี่ขึ้นมาเอาข้างบนไฟฉายวิที่รักตรงนี้มีบ้านข้างในบ้านมีหีบที่รักมันมืดแล้ว
เอ้ยเก็บไม่ได้เหรอ
ที่รักมันมืดแล้วกลับไปที่กองไฟ
อันตราย
ว้ายที่รักกวางมา
ลาวะ อะไรอะไรเร็ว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 รีบมาสิรีบอะ
อย่ามายุ่งกับแฟนฉัน
เร็ว ฉันถึงแล้วค่ะ
นี่
ฉันถึงตั้งนานแล้วค่ะฉันมีน้ำมัน
ที่รักเราจะโดนลัทธิบุกเตรียมตัวบวกเตรียมตัวบวกมันจะบุกมาที่ฟาร์มของเรา
แป๊บนึงแป๊บนึง เขาขอให้เต็มอิ่ม
มา ที่รัก
อยู่ตรงไหนอะ
พี่จะปกป้องหนูเองนี่ไงไอ้พวกหัวเหลืองๆกำลังจะมานี่ไงที่ป้าย
อ๋อไอเนี่ยอุ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
อย่าทำแฟนฉันอุ้ยเขาเอง
โอ้ยกระสุนหมดแล้ว
พี่เอง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
นี่พลังแห่งรักเป็นไงล่ะพวกเอง
อันนี้อะไรอ่ะ
สร้อยที่รักเขาใส่สร้อยให้ที่รักไหม
ไม่เป็นไร
อ้าวเข้าเครื่องไปแล้ว อุ้ยที่รักคืนนี้นกมารีบเข้าเร็วมันวิ่งตามเข้ามา นกกระยางอันตรายชะมัดมันมีนกกระยางมาครับ
ผมนึกว่านกฮูกมาตลอด
อันนี้อะไร
อ๋อผมนึกว่าเป็นนกฮูกมาตลอด
ปลา
ที่รักเดี๋ยวเขาจะพาที่รักไปช่วยเด็กไดโนเสาร์
ได้
ป่ะที่รักเราไปช่วยน้องกันดีกว่า
พี่ดูแมปยังอ่ะ
เออว่ะมันไปทางไหนวะไปตามเสียงหัวใจไงนู่นมันไปทางนู้นหนูมีของไว้ต่อสู้หรือยัง
เหมือนตรงนั้น ไม่มี
เยี่ยมงั้นเราใช้วิธีหนูวิ่งล่อแล้วกันเดี๋ยวพี่จัดการมันเอง
โอเคได้
มันจะมีหมาที่มีปลอกคอสีแดงนู่นเจอแล้วที่รักฝั่งนู้นข้างหน้านี่มันจะมีหมาป่า5ตัวที่เราต้องจัดการนะถ้าพร้อมแล้วไปโอ้เพียบเลยที่รัก
ข้อมูลไปเตรียมของ เอาเลย จะรอดไหมวันนี้เฮ้ยเธอมีปุ้ง่อ่ะ
นี ที่รักระวังมันแงบ <laughs> ที่รักระวังมันนี่ไงเอ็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 งเฮ้ยที่รักระวังล่วงนะ อย่ามาทำแฟนค่อยนี่แน่ด
ถ้าสมมติเรา
ีที่รักเอาไปไขได้เลย
อ๋ออันนี้มันอาหารไข่อะไรอ่ะ
นี่กุญแจเอาไปไขประตู
เตียงไข่เลย
โอเค นี่ไปช่วยได้เลย
แล้วคืออะไรกดเอาเด็กใส่กระเป๋าวอ
ใช่หนูเก็บน้องยังเก็บน้องไปปล่อย
เก็บยังไงกดตัว E
ใช่เฮ้ยมืดแล้วกลับไปแคมป์กันเถอะที่รัก
เฮ้ยรอด้วยดิ
นี่ไงเขาคอยป้องกันที่รักอยู่
พี่เก็บไปด้วย
ที่รักที่รักที่รักมันมาแล้วมัวแต่เก็บอาหารที่รักกวางมันมาแล้วรีบวิ่ง
เปิดดิ ไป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 เร็ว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 พี่จะไปอยู่ไหนอะ
พี่ เกือบไม่ทันกวางมันไล่พี่เนอะตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือทำให้ไฟขึ้นระดับ5แต่ไฟขึ้นระดับ5ไฟมันชอบดับบ่อยไม่ค่อยอยากทำเลยดับบ่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อย
โอ๊ยเหนื่อยเหมือนกันนะเอาจริงเกมนี้แม่งต้องเป็นคนที่ว่างจริงๆอะต้องแบบคนที่แบบเสาร์อาทิตย์พ่อแม่กูไม่พาไปนาอย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนวันเสาร์อาทิตย์น่ะที่บ้านอ่ะบ้านใครแบบนาเสาร์อาทิตย์พ่อแม่จะชอบแบบว่าต้องไปนาต้องไปแบบเอาน้ำไปส่งข้าวเอาปุ๋ยไปให้พ่อขับรถไถนาให้แม่ก็ว่าไปอีก
<laughs> นี่เขาทำกับข้าวไว้ให้ที่รักแล้วนะที่รักเนี่ย
ไหนอ่ะโอ้
สตูกับข้าวไหม
สามารถเลือกกินได้เลยใช่ปะ
ใช่ สามารถเลือกได้เลยนี่หนูปุ้งหนูมีกระสุนยัง
ไม่มีอันนี้อะไรไม่รู้ดูได้จดหมายอะไรมาไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่จดหมายมันคือผ้าพันแผล
เอาเหรอ
เอ้ามันเอาไว้ใช้ชุบชีวิต
เอาเหรอ
มันคือของหายากนะเพราะว่ามันเอาไว้ชุบชีวิตอะ
เอาเหรอ
โอ้
โอ้ย
เราสลับร่างกันเราโดนฟ้าผ่าตอนนี้พี่กลายเป็นเปียวจีแล้วครับสวัสดีทุกคนใครเข้ามาดูไหมฮะสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่แหละไปเล่นเองดิสั่งเก่ง
หนูใจเย็นหนูใจเย็น
สั่งอะไรนักหนาอยากเล่นก็โหลดเองดิคอมไม่มีกันหรือไงค่านงค่าเน็ตอะขอแม่ดิ
หนูใจเย็นหนูใจเย็น หนูใจเย็นหนูเฮ้ย
iPad มันก็เล่นได้แล้วป่ะพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่อง
หนูใจเย็นใจเย็น
ไม่มีจะไหมจะเล่นคลาสอะไรไซบอกไม่มีคลาสไซบอกก็ไปซื้อที่ร้านพี่เจบีเขาดิแค่นี้ก็ไม่รู้ไก่เพชรอะไปซื้อดิ
ใจเย็น ใจเย็นหนูใจเย็นหนูพูดดีๆพูดดีๆพูดดี
ก็พี่ก็ดูมันคอมเมนต์ดิไอ้พวกเนี้ยพูดไม่รู้เรื่องบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงอะไร Grow a Garden ผลไม้อะให้ไปเอา
เข้าใจว่าสลับร่างละ
มิสเตอร์เจบี บอกจนปากจะฉีกถึงหูแล้วต้องให้พูดย้ำพูดซ้ำๆเป็นอะไร
ลาเป้เลยนะ ฮ่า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 
ๆก็พี่เจบีชีวิตจริงก็คืออย่างเงี้ยหัวเราะอยู่อย่างนั้นอะพูดอยู่คำเดียวใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็น
ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
โอ้ยที่รักไอ้ตัวนี้มันยิงได้ เขาจะปกป้องที่รักก่อน
เอาแป๊บนึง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 เขาหา
อย่าทำแฟนค่อยอย่าอ้อเรียบร้อย
เอาเหรอโอ๊ยโอ๊ยหนูจะตายหนูจะตาย
เรียบร้อย เรียบร้อยจบภายใน10 วันหาคนมาแบกเถอะ
เออสมควร
เว้ยที่รักโดนอะไรมาทำไมเลือดลดอ่ะ
อีกบอีกบ
หนูโดนกบเหรอไอ้กบตัวนั้นใช่ไหมที่ทำแฟนพี่
จริงหนูไปสู้กับหมาป่ามาแล้วหนูสู้ไม่ไหวห่นูก็เลยหนี
นี่แน่นี่แน นี่แน
หนูก็เลยหนี่มา
นี่แน่เป็นแค่กบมากัดแฟนสุดสวยของฉันยังไงล่ะวันนี้จะให้ทุกคนมาทำกิจกรรมรอบกองไฟเขาเรียกว่าอะไรนะที่ทำกิจกรรมเหมือนลูกเสือเมื่อก่อน
ใช่ก็รอบกองไฟไงก็เข้าค่ายลูกเสือ
มัน แต่ลืมไปแล้วว่าไม่ได้ผ่านมาโคตรนานจนร้องเพลงรอบกองไฟไม่ได้มันจะมีเพลงลูกเสืออยู่อ่ะมันร้องไงนะที่รักอะไรนะจะเอาแม่ดอกลันทมและฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น
ไง ไม่ใช่ ใช่อันนี้ก็มี
ไม่ใช่หรอ
จริงๆก็มีแต่ว่ามันจะมีอันนี้ด้วยเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแท้คา
ฮะ
คาแท้คาตลบล้างมันออกมาให้หมดตลบล้างมันออกมาให้หมด
อืม
มันขาวัวมันควาย
อืม เออใช่เพลงนี้ผมเปิดลังกบแล้วนะเปิดได้แล้วเหรอชิรักอยากไปบวกลังกบไหมปึ๊บ
อ่ะพี่หนูต้องไปคุยงานแป๊บหนึ่งนะ
พี่เปียวเขาบิดทุกคนอีกแล้วบิดคมคม